สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่จะมาพูดถึงเรื่องหินภูเขาไฟเนาะ ทีนี้ในกราฟในหนังสือเรานะคะ มันจะมีกราฟประเภทของหินภูเขาไฟนะ แล้วเอามาสัมพันธ์กับอุณหภูมิในการปะทุของภูเขาไฟ แล้วก็ความคล่องตัวในการไหลของลาวานะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะทีนี้เนี่ยในกราฟเนี้ยมีหินภูเขาไฟอยู่ทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือมีบาซอลต์อ่าเนาะมีนี่บาซอลต์ อ่ามีแอนดีไซต์นะคะ มีดาไซต์เนาะ แล้วก็มีไลโอไลท์อ่าสี่ประเภท ทีนี้สี่ประเภทนี้นะคะ ความต่างของมันก็คืออยู่ที่ปริมาณซิลิก้ามีต่างกันนะ องค์ประกอบหลักที่ต่างกันก็จะทำให้สมบัติบางอย่างต่างกันไปด้วย อ่า อย่างเช่นบาซอลต์นะ บาซอลต์เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ของซิลิก้าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แอนดีไซต์ ห้าสิบสองถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดาไซต์ หกสิบสามถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไลโอไลท์ หกสิบแปดถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออ ถึงเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขอโทษค่ะ เปอร์เซ็นต์ต่างกัน ทีนี้พอมีปริมาณซิลิก้าต่างกันนะ เราก็เห็นไหม จะสังเกตว่า ลาวานะที่มีซิลิก้าน้อยเนี่ย จะมีอุณหภูมิในการปะทุเนี่ยค่อนข้างสูง คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะ แต่ว่าอย่างไลโอไลท์เนี่ย ปริมาณซิลิก้ามาก ก็จะทำให้ อุณหภูมิในการปะทุเนี่ยต่ำนะ คือแค่ เก้าร้อยเนี่ยก็จะปะทุแล้ว ทีนี้ปริมาณซิลิก้านะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กับลักษณะการปะทุของภูเขาไฟด้วยนะ โดยที่ภูเขาไฟที่มีลาวาที่ประกอบด้วยซิลิก้าน้อยเนี่ย ก็จะปะทุแบบไม่ค่อยรุนแรงมากนะ เพราะว่าลาวาเหลวใช่ไหม ดังนั้นแรงดันในการปะทุเนี่ยก็ไม่ต้องใช้มากนะ ก็จะเป็นการปะทุแบบไม่ค่อยรุนแรง อ่ะ อย่างที่เขียนตรงนี้ จริงๆในหนังสือเรามีอยู่แล้วเนาะ อ่ะ แต่เขียนไปนิดนึงก็ได้ อ่ะ ถ้าซิลิก้าน้อย อ่ะ ภูเขาไฟก็จะปะทุไม่รุนแรง อ่ะ แต่ถ้าภูเขาไฟนั้นนะ มีลาวาที่ประกอบด้วยซิลิก้ามากเนี่ย เออ การปะทุก็จะเป็นแบบรุนแรง อ่า เนื่องจากอะไร เนื่องจากพอมันมีความหนืดเยอะใช่ไหม ปริมาณซิลิก้าเยอะความหนืดจะเยอะนะ มันก็ต้องอาศัยแรงดันนะ ทีนี้จุดปะทุมันต่ำด้วยแค่เก้าร้อย เพราะฉะนั้นมันก็จะดัน ใช้แรงดันค่อนข้างเยอะนะ การปะทุก็เลยรุนแรงเนาะ อ่า ทีนี้ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้นะคะ ปริมาณซิลิก้าก็จะสัมพันธ์นะกับเรื่องอ่าความหนืดของลาวาด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มที่เป็นบะซอเห็นไหมคะ ปริมาณซิลิก้าน้อยนะ ความต้านทานการไหลก็เลยน้อย ความต้านทานการไหลน้อยคือหมายความว่าลาวาจะเป็นไง เหลว ก็คือไหลง่ายนั่นเอง ดังนั้นภูเขาไฟที่มีบะซอเยอะเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะก็คือฐานจะกว้าง เพราะว่าตอนที่ปะทุมาปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยลาวาตอนที่ไหลออกมามันจะไหลค่อนข้างเร็ว เพราะมันเหลวมากใช่ไหมพอมันแข็งตัวมันก็จะเป็นลักษณะของภูเขาไฟที่ฐานกว้างเนาะ แต่ถ้าเกิดอ่าดูอย่างไลโอไลท์อย่างเงี้ย ไลโอไลท์ปริมาณซิลิก้าเยอะใช่ไหมความต้านทานการไหลก็จะมาก ความต้านทานการไหลมากหมายความว่าไง คือหมายความว่าลาวาหนืด ถูกไหมคะ ทีนี้หนืดเนี่ยพอมันปะทุขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะค่อยๆไหล คือไหลออกไปอย่างช้าๆ ทีนี้พอมันไหลช้าเนี่ยมันก็อาจจะแข็งตัวซะก่อนนะก็จะทำให้ลักษณะของภูเขาไฟที่ประกอบด้วยไลโอไลท์เยอะเนี่ยจะเป็นลักษณะคือฐานแคบ แล้วก็อาจจะพอกสูงขึ้นไป อันนี้ก็คือความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างปริมาณซิลิก้านะ การปะทุของภูเขาไฟนะ แล้วก็การไหลของลาวานะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย